อ่ะมาตัวสุดท้ายคชาเชิญเลยค่ะ มีอะไรอยากจะพูดถึง ทีเร็กซ์ หน่อยไหมคะ เราจะเปิดประมูล ทีเร็กซ์ 444 บาทค่ะ พี่ประมูล 999 เลยอ่ะ พี่ประมูลให้ ให้ไม่มีหมู่แห่งจะได้ทำบุญเท่าไหร่คะ
ครับ
1,200 1,200 มาแล้วค่ะ ไหนไหนคะไหน 1,500 อ่ะที่นั่งใส่เสื้อกันอยู่เท่าไหร่ 2,000 ตรงนั้นพี่โอสนใจไหมคะ ครูใหญ่ 3,000 ค่ะผอ.โรงเรียนมาเอง 3,500 ค่ะ 4,000 ด้านหลัง เท่าไหร่คะ 4,500 ค่ะ ถือว่าได้ร่วมทำบุญกันเท่าไหร่ไม่เป็นไรเนาะ5อันนี้อะไรชัวชัว 5,500 ค่ะ 5,500 6,000 6,000 แล้วค่ะตรงกลาง เท่าไหร่อ๋อขอออนทีเล็ก โอ้ย เห็นหน้าก็อยากให้หนึ่งหมื่นแล้วอ่ะ ไม่ต้องพูดอะไรเลยอ่ะ สักหนึ่งประโยคได้ไหม หน้าแบบโอ้หน้าทีเล็ก ขอเยอะกว่าผู้กำกับอีกนะคะเนี่ย
ก็ทำบุญกันเยอะๆนะ
6,500แล้วค่ะ 7,000 ค่ะ ใครเหยียบเท้า ไม่มีใช่ไหม7,300ค่ะฝั่งขวา
ครับ
8,000 ค่ะ สถานการณ์เป็นอ๋อใส่เสื้อซิงเกิลมา
Yeah.
8,500 ใช่ไหมคะโอเค 8,500 ค่ะ 8,800 ค่ะ 9,000 ค่ะ ตรงไหนอีกคะ 9,000 แล้วตอนนี้ 9,333 เลขสวย 9,500 ค่ะ 9,700 ค่ะ 9,900 ค่ะ 9,900 หมื่นนี่ข้างหน้า หนักแน่นมาก นั่งไม่ไปไหนเลยไม่ขยับด้วยหมื่น 11,000ค่ะ ไม่ต้องมองทางนี้แล้วเหรอ เฮ้ยนางเอกเราจำได้ หมื่นตอนนี้ 11,000 แล้วค่ะ 11,000 ครั้งที่หนึ่ง 12,000 ค่ะ 13,000 3 3 3 33 สตางค์แถมให้ 16,000 ค่ะ 16,000ค่ะ ขออ้อนท่าทีเล็กด้วย ขออ้อนท่าทีเล็กอีกรอบค่ะคชา ไม่เห็นต้องพูดเลยทำไมเรารู้สึกว่าเขาเป็นทีเล็กเลยเนาะ 17,000ค่ะ 17,000อี 17,000เอาภาษาเอาไม่เอาไม่เอาคนไทย 17,000ครั้งที่หนึ่ง แม้จะนี่จะเลขสาม ฝั่งนั้นก็คิดไม่ทัน 17,500ฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้ ขอหัวใจทีหนึ่ง หัวใจอย่างนี้เหรออ๋อ ใส่ฮูดด้วยใส่ฮูดใส่ฮูด เดี๋ยวอย่าเพิ่งทำอย่าเพิ่งทำข้างหลังเพิ่มมาแล้ว เท่าไหร่ละ 17,700สายเดิมค่ะ เป็นคนเดิม นักธุรกิจ หัวใจนิดนึงนิดนึง หัวใจแล้วฝั่งนี้ว่าไงคะ ฝั่งนี้ว่าไงคะ หมื่นเมื่อกี้ 17,700 17,700ค่ะตอนนี้ 17,700ค่ะคุณพี่ 18,000ตรงนี้ 18,000แล้วนะ 18,000แล้วทั้งสามหนุ่มกำลังยืนคุยอะไรกันน่ะ 18,000ครั้งที่หนึ่ง 18,000 18333 185ค่ะด้านหลังค่ะ มันคิดว่าคำอุทานเฉยๆใช่ไหม
เพ่นพ่านเลยที
โอ้โหเดินกันเพียบเลย อ๋อใช่เราอยู่ใกล้สนามวิ่งที่มีต้นไม้เยอะ ก็เลยอาจจะออกมาเพ่นพ่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ 18,500ครั้งที่หนึ่ง 18,500
ครั้งที่สอง
ตรงอะไรนะตรงนี้ทำไม เห็นใส่เสื้อไงอะไรเด่นเสื้อทีเล็กซ์แล้วก็ คุยกันเฉยๆปรึกษากันหมื่นเท่าไหร่แล้วนะคะตอนนี้
18,500ครั้งที่สองครับ
ให้คชานับดีกว่า และ
และ
แล้วคนที่พูดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่คนประมูลด้วยนะ พูดแทน เท่าไหร่คะ
18,000
500 19,000ตรงนี้มีอะไรบ้างลูกอ๋อ
1,900 ครั้งที่หนึ่งครับ
1,900 195ด้านหลังค่ะ195ครั้งที่หนึ่ง
มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ
มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ อะไรนะคะ อะไรนะ
อ๋อพี่เขาบอกให้ช่วยยก
อ๋
standy หน่อย
อได้ค่ะ อันนี้เราไม่แจกค่ะลูกโอเคอ่ะ10,000
19,000ครั้งที่หนึ่ง
195 195 นะ 195
995 95 ครั้งที่หนึ่งครับ
195
95ครั้งที่
ครั้งที่
สอง
2และ
10,000เท่าไหร่วะ
9,500
9,500ครั้งที่
ครั้งที่
สามครับผม
3 ค่ะ มีตัวแทนไหมคะมาถ่ายรูป ไม่ถ่ายเหมือนกันอ่ะคชาถ่ายเดี่ยวแล้วกันเนาะถ่ายกับทั้งสองหนุ่มก็ได้เพราะว่า มีคนฝากทำบุญมาเสียงตามสายเอาโทรศัพท์มาถ่ายกับน้องก็ได้นะ โอเค ถ่ายกับสองหนุ่มก็ได้เนาะ โอเคค่ะปรบมือให้กับตัวเองหน่อยค่ะ ปรบไม่ได้มือถือกล้องอยู่นะคะ ขอบคุณทุกคนมากจริงๆที่ร่วมประมูลกันเดี๋ยวให้คชาวางไว้ก่อนเนาะ คชาโอเค หนูจับได้ชื่อไหนก็ได้แต่หนูอ่านอะไรคะ มีอะไร น้องคชาและแฟนคลับขอทำบุญร่วมนอกเหนือจากที่ประมูลเมื่อสักครู่อีก 18,333 บาทค่ะ เป็น 19,000 อ๋อ 19,000 ค่ะโอเค โอเคเดี๋ยวพี่เก็บไว้ให้ก่อน ไม่คือพับเก็บให้เขาโอเค อ่ะคชาจับค่ะหนึ่งชื่อ ณทิตาณทิตาน้องนุ่น อ๋อไม่ได้ซื้อ แหมทีนี้แหละยกมือกันเชียร์ อ่ะคชาอ่านชื่ออะไรลูก นี่ค่ะไม่ เนี่ยตอนเขียนนะบอกให้เขียนลายมืออ่านง่ายๆนางสาว
นางสาวครับ
ไม่ได้เขียนนางสาวข้างหน้าใช่ไหม สมน้ำหน้า
สาวกาญจนาบุญกุศลครับ
นางสาว นางสาวกาญจนาบุญกุศล ไม่อยู่จับใหม่
อยู่ข้างหน้าครับ
อยู่ข้างหน้า
ไปตบกันเอาเองนะ
อยู่ใช่ไหมคะเชิญค่ะ ค่ะ ไม่เป็นไร
ตะกี้กลุ่มนั้นเลย
แหม่ดวงเขาดีจริงๆขอบคุณมากนะคะเซ็นด้วยเซ็นด้วย เอาล่ะเดี๋ยวอีกสักครู่ ตอนนี้เลยนี่แหละค่ะ 16 นาฬิกาตรงเราจะไปเจอกันที่เวทีเอเทรียมเนาะ นะคะอ่ะทั้ง3คนกล่าวทักทายทิ้งท้ายกันหน่อยดีกว่าเชิญชวนไปเวทีเอเทรียมมีเสื้อขายด้วยใช่ไหม เสื้ออยู่ปริ้นใช่ไหมคะ
ครับผมก็นี่กี่โมงแล้วฮะ
ตอนนี้50แล้วค่ะอีก10 นาที
อีก 10 นาทีก็เดี๋ยวก็เจอกันนะครับผมก็เจอกันได้เลยครับผมเจอกันนะครับคิดถึงมากไม่ได้เจอกันนานนะครับคิดถึงนะฮะ 10 นาทีครับ10 นาทีเท่านั้นฮะ
ใช่ครับ แล้วก็จะมีเสื้อยูปรินขายนะครับ
เดี๋ยวครับผม
สีขาวกับสีกรมนะครับ ใครสนใจก็ซื้อได้นะครับ
ไปซื้อเสื้อยูปรินที่ทางด้านหน้าได้นะคะ เท่าไหร่นะราคาเท่าไหร่นะคะ350 350เราจะได้มาเป็นสมาชิกนะคะมหาวิทยาลัยเดียวกัน
350นะครับ ใช่ครับ
International University of Central Asia โอ้ยท่องมา3 วันชื่อมหาวิทยาลัยยาวมากจริงๆโอเคเดี๋ยวเจอกับ3นักแสดงที่เวทีเอเทียมนะคะสำหรับตอนนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
เชิญค่ะให้น้องๆนักแสดงได้พักกันก่อนเนาะโอเค